สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซาลาเปาไส้ไก่ เอาใจคนที่ไม่ทานหมูนะคะ สำหรับคนที่ทานหมูก็ใช้หมูแทนไก่ได้เลยค่ะ ใช้สันในไก่ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ เติมน้ำลงไป หนึ่งส่วนสาม ถ้วย จากนั้นนำไปปั่นในเครื่องปั่นแห้ง ให้ละเอียดเนียนนุ่มนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆ แอดมินขึ้นไว้ให้ดังนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำรากผักชีกับกระเทียมที่ตำแล้วใส่ลงไป ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่เกลือ จากนั้นก็ใส่พริกไทยค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เนียนเลยนะคะ ให้เข้ากันจนทั่ว จากนั้นก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่แครอท ใส่ต้นหอมซอย นวดต่อค่ะ นวดจนทุกอย่างมันละลายดีนะคะ สิ่งที่เราใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันงานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำเข้าตู้เย็นหมักไว้หนึ่งคืนค่ะ ต่อไปเราไปทำส่วนของแป้งส่วนที่หนึ่งนะคะ ใส่แป้งอัตราส่วน แอดมินขึ้นไว้ให้ดัง ดังนี้เลย นมเราก็นำไปอุ่นให้พออุ่นๆก่อน แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ คนให้ยีสต์มันละลาย น้ำตาลละลายดี พักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที มันก็จะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็นำแป้งใส่โถปั่นเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ยีสต์ที่เรานั่นไว้ ใส่ลงไปแล้วก็ตี ตีแป้งไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำออกมา ใช้แรปปิดพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของแป้งส่วนที่สอง แอดมินขึ้นไว้ให้ดังนี้นะคะ เราจะร่อนแป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป ใส่ผงฟูลงไป จากนั้นก็ร่อนเลยค่ะ นมเราก็นำไปอุ่นให้พออุ่นนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายดี พอละลายแล้วเราก็นำไปใส่ในแป้งส่วนที่หนึ่งที่เราทำไว้ พักไว้หนึ่งชั่วโมงมันก็จะฟูแบบนี้นะคะ เราก็ใส่นมที่เราผสมเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งที่เราร่อนเมื่อกี้ลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย จากนั้นก็นำไปตีแป้งนะคะ ตีพอเข้ากันนะคะ ใช้สปีดแรงเลย แล้วก็ตีพอเข้ากัน พอมันเข้าแป้งมันเข้ากันแล้วเราก็ใส่ shortening นะคะ หรือใครหาไม่ได้ก็ใช้เนยขาวทั่วไปได้ค่ะ ตีไปเรื่อยๆ จนแป้งของเราเนียนและก็ไม่ติดมือนะคะ เราก็จะนำออกมา วางบนโต๊ะแบบนี้ ใช้แป้งบัวแดงโรยนะคะ จากนั้นก็ตัดค่ะ ทำให้เป็นเส้นแล้วก็ตัดนะคะ ใช้ผ้าคลุมไว้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะโดนลม จากนั้นเราก็ตัด ตัดเสร็จก็นำไปชั่ง วันนี้แอดมินตัดแป้ง สี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะได้ สิบเก้า ลูก การทำแป้งเราจะไม่ทำทีละเยอะๆนะคะ เราจะค่อยๆทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะห่อไส้ไม่ทัน จากนั้นก็นำมาคลึงแบบนี้ค่ะ เราจะเรียงไว้นะคะ เรียงไว้แบบนี้ ต่อไปเราก็นำไส้ที่เราใส่ไว้ในตู้เย็นออกมาค่ะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการห่อค่ะ เวลาหยิบแป้งมาใช้ให้หยิบก้อนแรกที่เราทำนะคะ จากนั้นเราก็จะแผ่แป้งออกแล้วก็จะคลึงแบบนี้ ใครทำแบบนี้ไม่เป็นก็ใช้มือทำได้ค่ะ ตรงกลางเราจะให้หนาๆหน่อยนะคะ ตรงริมๆเราก็จะให้มันบางกว่าตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ตักไส้ใส่ค่ะ เราจะใช้ที่ตักไอติมนะคะ มันจะได้ลูกเท่าๆกันใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่ไข่แดงค่ะ ดึงปลายแป้งออกมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆพับไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พับไปเรื่อยๆจนสุดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แต่งทรงให้มันสวยงามค่ะ จากนั้นก็วางบนกระดาษนะคะ ต่อไปเราจะทำการพักแป้งโดยจะใช้ฝาน้ำนะคะ ใส่แป้งลงไปกดแป้งให้พอดีกับปากฝานะคะ ไม่ให้สูงขึ้นมาเลย ให้พอดีเป๊ะเลยนะคะ จากนั้นก็วางไว้ตรงซาลาเปาของเรา ถ้ามันขึ้นมาเป็นเท่าหนึ่งของฝาน้ำที่เราทำไว้ก็แสดงว่าแป้งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็จะนำไปนึ่งได้ค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ก่อนจะนึ่งเราก็จะพรมน้ำที่ตัวซาลาเปาเพื่อให้แป้งของเรานุ่ม ถ้าใครมีป๊อกกี้ก็ใช้ป๊อกกี้พ่นพ่นพ่นง่ายกว่าค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา เราจะนึ่ง สิบ นาทีนะคะ พอ สิบ นาทีออกมาก็สวยงามอวบอิ่ม น่ากินมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ